นะตามใจปรารถนานั่นก็คือนามธรรม นามธรรมก็คือใช้ทัศนธาตุใช้เส้นใช้สีอะไรเนี่ยมันมี3อย่างแค่นั้นเองงานศิลปะนะครับมีรูปธรรมกึ่งนามธรรม และนามธรรม ถ้าเปรียบเสมือนลายมือเราก็เหมือนการเขียนบรรจงตัวบรรจงนะครับ แล้วก็เขียนตัวหนังสือวัด และอันหนึ่งก็เป็นลายเซ็น มันง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆลักษณะนั้น อันถัดมาก็คืองานศิลปะ สร้างขึ้นมาจะต้องสื่อความหมายให้ตั้งแต่200ธรรมได้ขึ้นไป ให้เข้าใจ เขาบอก international คือระดับสากลเนี่ยเขาก็ใช้ ทัศนธาตุเป็นตัวประเมินค่า ศิลปะของความงามทัศนธาตุนะครับ ถ้า งานศิลปะนี่จำเป็นนะครับ บางทีศิลปินเขาจะสร้างเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เขาไม่ได้คิด นะ แต่เรื่องราวมาจากสองอย่างนั่นแหละคือทั้งภายในและภายนอก นะเขาเรียก subjective คือภายใน objective คือภายนอกนะครับ แรงบันดาลใจจากภายนอกอันนี้เราก็สามารถแยกแยะอธิบายให้คน ได้รับรู้นะ แล้วก็สื่อสารให้คนตั้งแต่200ธรรมขึ้นไปได้เข้าใจ ประเด็นสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือ การทำงานศิลปะของเรา จะต้องไม่สร้างขึ้นมา ทำให้เกิดสังคมแตกแยก หรือ จะต้องไม่ สร้างขึ้นมาเพื่อไปกระทบ กระทั่งทำให้คนแตกแยกกันในสังคมหรือเป็นการ ทะเลาะกันข้ามชาติอย่างนักศึกษาจะมี นักศึกษาบางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ ในเรื่องของชาติศาสตร์กษัตริย์ เราจะต้อง สร้างงานออกมา จะกล่าวถึง แต่เรื่องบวกนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าสามสถาบันเนี่ยใครไปทำในเรื่องลบเนี่ย จะทำให้มีเรื่องทันที
อันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องมี ศิลปินนี่ต้องมี จรรยาบรรณในข้องนี้ นะครับมันจะมีอยู่ 5-6 อย่าง 1เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง 2เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ 3มี ความคิดรวบยอด 4สามารถอธิบายได้ 5สื่อสารกับคน ได้ตั้งแต่สองวัฒนธรรมขึ้นไป และอันสุดท้ายก็คือสร้างขึ้นมาแล้ว ไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมอันนี้คือจรรยาบรรณ ที่ผมยึดถือเสมอนะครับ
อ่ะเสียบได้
เห็นงานผมไม่มีไปทำลายใคร
มันเสียบได้ด้วยเหรอ
ดูเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ช่างมันปล่อยไปนะไม่ต้องไปถาม
ลอง
ไม่เข้าวะ
หาความหมายในงานศิลปะถ้าชอบก็ชอบ
หรือว่าใส่เคสวะ
ติดน่าจะติดเสีย
ถ้าไม่ชอบก็เดินผ่านไปไปดูรูปอื่น
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ลำโพง
ลักษณะนั้นครับ
โอ้ขาขา
ถ้า มันมีข้อ 4ที่นักศึกษาที่อาจารย์เขาถาม ที่งานในชุดนี้ มันจะมีชิ้นไหนที่เกี่ยวข้องกับศาสนา นะครับ <coughs> บางทีนักศึกษาจะเห็นเลย ชุดเจดีย์ไซน์ที่ก่อเจดีย์ไซน์ในชุด ในงานของผมจะมี <coughs> นะ เจดีย์ไซน์ช่วงอะไรวันสงกรานต์หรือบุญเดือน 5นะครับ ที่ มันจะเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาหรืองานประติมากรรมของมูไก่ คาซุมิมูไก่ ครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับศาสนาที่เขาบอก ตัวผมมีแต่ความว่างเปล่ามันมีไข่อยู่ 5-6 ใบ อยู่นั่นแกทำไข่ตั้งเอาไว้ให้นักศึกษามาตั้งเล่นนะ จะบอกเวลามาให้ดึงสมาธิมาสามารถตั้งได้ ทีนี้ ข้อที่ 5มันเชิงวิเคราะห์นักศึกษาสามารถวิเคราะห์เองได้หลังจากไปดูนะครับหลังจากไปดูงานนะครับ ทีนี้ก็ เป็นเรื่องราว ที่นักศึกษาจะต้องเดินเข้าไปดูเองแต่ก่อนที่จะเข้าไปดู มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ สำหรับ พี่เข็ม ผมให้เรียกพี่ดีกว่าถ้าเรียกพ่อเลยรู้สึกว่าไม่สนุก
อาจารย์บอกน้องๆก็ยังว่าห้องน้ำอยู่ข้างใน
ห้องน้ำอยู่ข้างในเลยนะ
เผื่อใครอยากจะเข้าห้องน้ำก็อยู่
ถ้าไปโรงแรมเนี่ย ถ้าเรียกพ่อเนี่ย ไม่มีรถนะ ถ้าเรียกพี่เนี่ยพอ 10% นี่ที่ 20% ได้ ครับมีคำถามไหมครับ เชิญครับ
พอดีว่า เห็นอาจารย์พูดถึงรถไฟจีนลาวครับแล้วก็บ้านผมมันอยู่ติดลาวครับติดสะหวันนะเขตแล้วก็มีสะพานข้ามไป
อืม มุกดาหาร
ครับ
อืม
ผมก็เลยอยากรู้ว่าเราจะปูพื้นฐานการเปลี่ยนแปลงตัวเองสำหรับตัวเองครับที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
อันนี้มาจากคณะเกษตรใช่ไหมครับ
พูดถึงตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ในงานเกษตรใช่ไหม
อ่าทุกด้านนะครับ
ทุกด้านเนาะ โอเค เมื่อก่อนก่อนที่จะมีรถไฟความเร็วสูงสินค้าที่จะไปจีนข้ามมุกดาหารเข้าเวียดนาม แล้วก็วกขึ้นไป จีน พอมีสะพานนครพนม รถจะผ่านนครพนมแล้วก็ขึ้นเหนือไปจีน ตอนนี้มีรถไฟ เปลี่ยนอีกแล้วรถตู้คอนเทนเนอร์สินค้าไปโหลดที่เวียงจันทร์ที่เขาเรียกท่าบก อะฮะที่ของเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ไปที่จีนครับ3 ชั่วโมงถึงชายแดนแล้ว3 ชั่วโมงแต่ถ้าเมื่อก่อนไปรถก็น่าจะประมาณ3 วันนะครับ แล้วก็ถ้าไปเรือน่าจะประมาณ 5-7 วัน นี่แหละครับนี่คือจุดเปลี่ยนเรื่องโลจิสติกผมอยากจะบอกว่า สินค้าหรือธุรกิจต่อไป ในอนาคต มันจะแข่งกันที่โลจิสติกครับ เพราะว่าเครื่องจักรผลิตอ่ะ มันย้ายไปผลิตที่ไหนก็ได้ ลาวได้ GSP เครื่องปั๊มเครื่องผลิตก็ย้ายไปผลิตที่ลาวก็ได้สิทธิประโยชน์ย้ายไป แอฟริกาในอนาคตต่อไปสมมติก็ปั๊มได้แต่หัวใจคือระบบการขนส่งโลจิสติกโลจิสติกนี่มันหมายถึงตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่วัตถุดิบตั้งแต่การบริหารคลังสินค้าตั้งแต่การนำสินค้าสู่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคโดยรวมเนี่ยคือโลจิสติกเป็นหัวใจนะครับน้องอยู่ที่มุกดาหาร สินค้ายังผ่านมุกดาหารเฉพาะสินค้าไปเวียดนาม ทุกวันนี้นะครับเวียดนามซื้อของบ้านเราครับโดยเฉพาะของที่มีคุณภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าขอโทษครับแบรนด์จีนเยอะแยะแต่เขานิยมชาร์ปหม้อหุงข้าวนิยมซื้อทีวีบ้านเราครับสำหรับคนที่มีความพร้อมนี่คือตลาดเวียดนาม มีเรื่องตลกนะครับ Red Bull กระทิงแดง กระทิงแดงเนี่ยเป็นที่นิยมเนาะถ้าอยู่ยุโรปเรียก Red Bull ถ้าอยู่โซนเอเชียเรียกกระทิงแดง กระทิงแดงขายดีมากเขาเลยไปตั้งโรงงานผลิตที่เวียดนาม ปรากฏว่าคนเวียดนามบอกว่ากระทิงแดงปลอมเพราะว่าเป็นภาษาเวียดนาม ของแท้ต้องเป็นภาษาไทย นี่อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าความนิยมสินค้าไทยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเองทำหน้าที่การค้าชายแดนนำเรื่องสินค้าไปจำหน่ายก็จะเป็นโอกาสในทางกลับกัน คนเวียดนามคนลาว จะไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกเขามาเที่ยวบ้านเรานะครับ แต่ทำอย่างไรให้เราได้ประโยชน์ไม่ใช่วิ่งผ่านเราแล้วก็ไปพัทยา บ้านเขาไม่มีโชว์สาวประเภท2คนจีนทำไมถึงนิยมจังเลยทิฟฟานี่โชว์ ไม่มีครับบ้านเขากฎเขาเรียกอะไรอ่ะห้ามแสดงออกอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทำไมเขาฮิตจังมาดูทิฟฟานี่โชว์ที่พัทยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องโลจิสติกที่ผมพูด สินค้าผลไม้ไทยไปอาศัย สวมเขาเรียกว่าสวมอ่าวใหญ่ไปสวมสิทธิ์แต่ศัพท์เขาเรียกสวมอ่าวใหญ่เข้าจีนครับ ทุเรียนมังคุดไปสวมสิทธิ์เป็นผลไม้เวียดนามเข้าจีนเพราะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับสินค้าที่ไปจากชายแดนจีนเวียดนาม เหตุผลเมื่อประมาณปี 27ถ้าผมจำไม่ผิดจีนเขาเกณฑ์ทหาร มาสงครามสั่งสอนเวียดนามถ้าเราเคยศึกษาประวัติศาสตร์พลเอกชวลิตยงใจยุทธในสมัยเป็น ผู้เรียกอะไรนายกรัฐมนตรีบ้านเรา ตอนนั้นกองทัพเวียดนามมาประชิดชายแดนกัมพูชาแล้วนะครับหมายถึงยึดกัมพูชาประชิดชายแดนไทยจะบุกไทยแล้วครับพลเอกชวลิตไปพบกับทางผู้นำจีนขอให้จีนช่วยจีนเลยกรีธาทัพ 2-3 แสนคนมาสั่งสอนเวียดนามครับแต่ไม่ได้บุกต่อคนเวียดนามเลยต้องถอนกำลังทหารที่เป็นนักรบเนี่ยกลับขึ้นไปยันกับจีน ไทยเลยรอดครับนั่นคือตอนนั้นที่เราบอกว่า ทฤษฎีโดมิโนนั่นแหละครับที่บอกว่าคอมมิวนิสต์ลาวคอมมิวนิสต์เวียดต่อไปก็จะคอมมิวนิสต์ไทยยกตัวอย่าง ต้องขอบคุณประวัติศาสตร์นะครับแล้วพอจีนเขาถอยทัพกลับเขาเลยให้สิทธิพิเศษสำหรับจังหวัดที่ถูกเขายึดถูกเขาทำลายที่ชายแดนเป็นสิทธิประโยชน์การค้าชายแดนยกเว้นภาษีเพราะฉะนั้นสินค้าก็เลยไปโผล่ที่ตรงโน้นถึงแม้จะไปรถไฟได้ประหยัดกว่าแต่บางทีบางอย่างต้องไปสวมสิทธิ์เวียดนามนะครับอันนี้คงจะตอบคำถามของน้องเนาะผมรู้จัก ครับผมอาจารย์เชิญครับ
เดี๋ยวผมจะเสริมพูด
ผมรู้จักตัวแทนขายเครื่องไฟฟ้าที่มุกดาหารเนาะแกเป็นรองประธานหอการค้า ผมถามแกว่าเป็นยังไงบ้างครับพอชายแดนเปิดแล้วดีไหมโอ้น่าจะขายดีเนาะสินค้าไทย ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงครับเหตุผลบริษัทแม่ไปทำตลาดเอง เราเป็นตัวแทนเครื่องไฟฟ้าชาร์ปโตชิบ้าเนชั่นแนลอยู่มุกดาหารสมมุติพอชายแดนเปิดปุ๊บบริษัทแม่ไปตั้งบริษัทจำหน่ายที่ เวียดนามเองที่ลาวเองอันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังเหมือนกันแต่สิ่งที่เขาทำอย่างหนึ่งคือเขาทำรถบรรทุกขนส่งครับขนส่งสินค้าไทยแลนด์เวียดนามไปเวียดนามไปจีนอันนี้ประสบความสำเร็จขยายกิจการเยอะมากมายครับอาจารย์ครับ
อยู่มุกดาหารยางพาราเยอะไหมเห็น สวนยาง
บึงกาฬมุกดาหารครับ
สวนยางเยอะ เพราะจังหวัดพวกนี้นะที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงผมคิดว่าพวกนี้จะเศรษฐกิจดี เศรษฐกิจดี เพราะมีน้ำตลอด ไม่เหมือนถ้าสังเกตว่าขอทานมาจากจังหวัดไหน มากๆเยอะๆนะแสดงว่าจังหวัดนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดี มันมี ผมจะยกตัวอย่างมันในห้องนี้มันมีงานสงครามเวียดนามเวียดกงอยู่ชิ้นหนึ่งในห้องใหญ่นะครับเป็นงานศิลปินแห่งชาติลาวเป็นของอาจารย์คำสุขแก้วมิ่งเมืองเป็นศิลปินแห่งชาติลาว ก็มี3คนมีอาจารย์ไม้อาจารย์คำสุขอาจารย์อีกท่านหนึ่งผมไม่มีผมมีแค่2คนที่เป็นคอลเลกชัน แกถูกเกณฑ์เป็นรบในสงครามเวียดนามตอนสมัยแกเป็นหนุ่มแกโดนยิง เนี่ย ทะลุ ใบหูแกไม่ตายเหลือฟันอยู่ซี่เดียว ในนี้86 ปียังเขียนรูปอยู่ มีงานสะสมเป็น 2-3 พันชิ้นเข็มชาติก็รู้จักนะเป็นคนสนุกสนานร่าเริง คุณพ่อคำสุขเคยมาที่นี่ ครับ เดี๋ยวนักศึกษาจะได้เดินดูมีอะไรเราค่อยมาถามตอบกันอีกช่วงหนึ่งครับจะได้เบรกหนึ่งห้องน้ำ
เดี๋ยว ผมจะต้องขอตัวนะมีใครอยากจะถามอะไรผมอีกไหม มีไหมครับเชิญครับน้องบอกชื่อด้วยอาจารย์จะได้
อ๋อ
ออนไลน์จะได้ได้ยินชื่ออะไร
ไม่จะได้ถาม
พรชิตาลายไทยสงฆ์
พรชิตานะครับเชิญครับ
ที่อาจารย์บอกว่างานของอาจารย์กระจุกตัวค่ะงานที่บริษัทอาจารย์กระจุกตัวค่ะอาจารย์มี แนวทางการรับมือตรงนั้นยังไงคะ
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่อาจารย์บอกว่าโรงแรมอาจารย์ใช่ไหมคะมีการกระจุกตัวของงานเข้ามาที่เสาร์อาทิตย์อะค่ะ
โอเค
อาจารย์รับมือกับตรงนั้นยังไงบ้าง
ครับก็ เราต้องบริหารคนเนาะธุรกิจเราเป็นธุรกิจบริการคนเป็นปัจจัยหลักพนักงานเป็นปัจจัยหลัก เราจะเพิ่มพนักงานมารองรับในวันที่ยุ่งให้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันวันธรรมดาไม่มีงานเนี่ยมันแบกภาระเรารับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราใช้เขาเรียกว่า casual หรือพนักงาน part time ผมก็จะ co กับอาชีวะ co กับวิทยาลัยการโรงแรมทั้งหลายแหล่ให้เขามาช่วยครับ เพราะฉะนั้นงานแต่งน่ะมันเลิกเดียวกัน เลิกเดียวกันหมายถึงเลิกยามเดียวกันสมมุติว่าวันที่1 กุมภา มันก็จะ1 กุมภาทุกคนนะเพราะว่าเกจิอาจารย์คนเดียวกันสูตรเดียวกัน โรงแรมผมก็จะมี3 งาน4 งานคนมาก็เข้าผิดงานก็เยอะนะครับ ไปห้องโน้นห้องนี้แต่ไปไม่ถูกงานอย่างเงี้ยเป็นต้นผมต้องใช้ครั้งหนึ่ง 30-40 คนครับ part time ที่ว่าเนี่ย ก็ต้องใช้บริหารแบบนี้ครับแต่การที่เขาจะมาเราก็ต้อง train เขาก่อนแล้วก็พยายามใช้คนเดิมๆครับก็ประมาณนี้ครับมันจะคล้ายกับที่เขาใหญ่คล้ายกับบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เนี่ยถ้าพวกเราไปเนี่ยเขาจะมีแข่งรถแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งฟุตบอลก็คือเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยยุ่งทั้งเมืองเซเว่นจนของไม่มีขายใช่ไหมยกตัวอย่างแต่พอวันธรรมดาเงียบ นี่คือความยากในการบริหารคนเขาใหญ่ก็คล้ายๆกันอย่างนี้เป็นต้นครั ครับผม เชิญครับมีอีกไหมฝั่งโน้นมีไหมครับ
หนู หนูค่ะหนูค่ะคือ
ใช่
ที่แรกที่เห็นอาจารย์บอกว่าเราต้องมีความพร้อมในการทำธุรกิจเนี่ยก็คือหนูมีข้อสงสัยว่าความพร้อมในการทำธุรกิจคืออะไรคะคือการมีเงินลงทุนหรือว่าการที่เรามีใจในการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จอะค่ะ
โอเค ปัจจัยการผลิตปัจจัยในการลงทุนน่ะมันมีหลายส่วน
ค่ะ
ทุน แรงงานการประกอบการความรู้ความสามารถหลายอย่างประกอบกัน นะ
อืม
มีทุนแต่ไม่มีความรู้ไม่รอดนะ ไม่รอด แต่มีความรู้มีประสบการณ์ ทุนน้อยค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับที่เราเห็นไหมครับลูกจ้างไปเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารดังๆพอมีประสบการณ์ออกมาเปิดร้านตามสั่งตัวเองเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยายเป็นร้านอาหารหรือจะเป็นภัตตาคารในอนาคตอย่างนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุนสำคัญแต่ไม่ใช่ที่สุดครับแล้วเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยมันเปลี่ยนพฤติกรรม
อ๋อ
ไปเยอะมากนะครับทำเลตึกแถว น้องๆจะเห็นนะครับทำเลดีๆที่อยู่บนถนนหลักเดี๋ยวนี้ ว่างเยอะติดป้ายให้เช่า
อืม
เดี๋ยวนี้ร้านค้าไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่บนถนนหลักเขาเห็นคุณบนออนไลน์ได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็พฤติกรรมเพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดเรื่องการลงทุนเรื่องอาคารสถานที่ไปละ
ค่ะ
แต่บางธุรกิจทำเลยังเป็นสิ่งจำเป็นสถานที่ยังเป็นเรื่องจำเป็นเช่นการบริการที่เขาจะต้องมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางรถ มีอู่ซ่อมเขาต้องวิ่งมาหาอันนี้จำเป็น
ค่ะ
โรงแรมก็ต้องอยู่ในทำเลที่เขามองเห็นอย่างนี้เป็นต้น ผมมีไอเดียเมื่อเช้านี้ผมมีแขกจากภาคใต้มาครับก่อนตอนเช้า ผมมีไอเดียเรื่องอาหารฮาลาลฟู้ด ขอนแก่นมีร้านชื่อสุไบดะอยู่ถนนมิตรภาพขอโทษเป็นห้องแถวรับแขกไม่ได้ แต่ตอนนี้คนมุสลิมน่ะมีหลายอย่างนะครับมีฐานะดีมีคนมาเลเจ้าของธุรกิจเขาหาฮาลาลไม่มีครับ แล้วต่อไปซาอุดิอาระเบียที่ประเทศเราไปจับมือแล้วเนี่ยนักธุรกิจนักท่องเที่ยวมาบ้านเรามาลงทุนมาหาหมอมาท่องเที่ยวอีสานมาขึ้นรถไฟจีนลาวไปเที่ยว ขอนแก่นควรจะมีฮาลาล รีสอร์ทครับนี่ผมคิดละเพราะฉะนั้นผมอาจจะเปิดอีก
อืม
section หนึ่งเป็นภัตตาคารฮาลาลครับมีทรัพยากรอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ใช้ทุนแค่บริหารจัดการอาจจะต้องมีครัวแยกอาจจะต้องซื้อเนื้อจากคนที่เป็น
ใช่
มุสลิมที่เขาฆ่าเนื้อฆ่าวัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะดีนะถามอย่างนี้เพราะว่า นักศึกษาต้องเลือกภาษาที่สองสำหรับตัวเองได้นะ ภาษาไทยภาษาแม่เราต้องแตกฉานอยู่แล้วภาษาที่สองสมมติว่าเรียนในสายเนี้ย เราเรียนสายอะไรนะ
พัฒนาสังคมค่ะ
เอาทางนู้นบ้างดีกว่าไม่ได้ยินทางนู้นถามเลย
พัฒนาสังคม
ค่ะ
ทางนู้นหนึ่งคำถามเนาะผมจะได้ไป <laughs> ผมต้องไปน้ำหนาวครับ พอดีไปทำบ้านพักผ่อนที่โน่น ครับ
นักธุรกิจมีจริยธรรมในการทำงานอย่างไรบ้าง
ครับ ก็คงเป็นหัวใจเนาะที่วันนี้ที่ท่านอาจารย์ Homhuan ให้ผมมาพูดกับพวกเรานะครับ เรื่องแรกก็คือเราต้องทำหน้าที่ตัวเองนะครับ อย่างที่ผมพูดเนาะเป็นนักเรียนก็ทำหน้าที่ ผมทำหน้าที่ธุรกิจ ผมก็ต้องมีวินัย มีความตั้งใจ มุ่งมั่น ถ้าเราทำอะไรแล้วที่มีความมุ่งมั่นเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียก passion ใช่ไหม มันจะทำได้ดี แต่ถ้าเรายังไม่มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เราอยากจะเปิดร้านเสริมสวยสมมตินี่คือความใฝ่ฝัน แต่เรายังไม่มีความพร้อมไม่เป็นไรนะครับ เราสะสมพลังสะสมความรู้สะสมเงินทุน ถึงเวลาค่อยทำก็ได้นะครับ ต่อมาเราต้องมีความซื่อสัตย์ ผมว่าสำคัญนะ มันตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้เรามีความผูกพันมีความยั่งยืนสำหรับธุรกิจนะครับ ไม่เอาเปรียบลูกค้า มีเรื่องตลกนะครับ ช่วงเทศกาลกินเจ คนจะกินเจเยอะมาก ผมก็ไปสั่งอาหารเจที่ในห้างในบริษัทจีนเนาะตอนนั้นในห้างยังไม่มีขายนะแมคโครไม่มี ผมสั่งไปเลยผม search ดู บริษัทจีนไต้หวัน ไอ้อะไรกุ้งเทียมปูเจ กุ้งเจ หมูเจโอ้ยอร่อยมาก ลูกค้ากิน อร่อยโอ้ยแต่ผมก็ยังงงนะ คุณกินเจแล้วคุณจะมายึดติดในความอร่อยอีก พอสัก 2-3 อาทิตย์ให้หลัง บุกทลายโรงงานเจปลอม เอาเนื้อหมูจริงไปทำ อา <laughs> หารเจปลอม มันก็เลยอร่อยไง ยกตัวอย่างนี่คือความซื่อสัตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราเองบอกว่าเราเป็นเจ เราเองบอกว่าเราไม่ทำอาหารหมูให้กับมุสลิม อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์แต่ถ้าคนเขาเข้มที่เป็นฮาลาลมันก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีวินัย แล้วก็มี วิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ มองให้ไกลอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ครับ ก็ถ้าเหลือก็รู้จักแบ่งปัน รู้จักให้ แล้วก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ได้ลูกค้า ได้การยอมรับ ได้ความสุขจากการทำงานอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ผมว่าทุกวันนี้ information ครับสำคัญข้อมูลข่าวสารนะ เราต้องรู้นะครับ ต้องรู้จริงๆ ไม่งั้นเรา ไม่ทัน ยิ่งธุรกิจไหนที่ต้อง สัมพันธ์กับคนอื่นเราต้องรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นยกตัวอย่างผมบอกว่าจะมีเที่ยวบิน ขอนแก่นดานังเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกา คนที่เป็นนักธุรกิจรู้ละ เอ๊ะฉันจะต้องเตรียมการอย่างไรเอ๊ะคนเวียดนามเขาชอบกินอะไรเขาชอบซื้ออะไรเราก็เตรียมการคนที่เขารู้ก็ได้ก่อนอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับครับเราต้องรู้ว่าคนจีนจะเข้ามาแล้วต้องทำอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นเราต้องรู้ว่าเราผลิตขวดน้ำดื่มอยู่อย่างเงี้ยขวดหนึ่งต้นทุนบาทหนึ่งเอ๊ะที่จีนหรือที่เวียดนามเขาทำได้50 สตางค์ ไม่ต้องทำแล้วครับสั่งมาขายเลยอย่างเงี้ย information นะครับเปลี่ยนจากคู่แข่งให้เป็นคู่ค้า นี่ไงเพราะตอนนี้เราคือ AEC เราคือตลาดเดียวนะฮะสินค้าภาษีมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องทำมาค้าขายแต่การจะทำอย่างนั้นได้ต้องมีข้อมูลข่าวสารแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะเราก็ต้องมีการศึกษาการอ่านมีเพื่อนมีสมาคมที่เราจะต้องไปเชื่อมโยงอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ฝากน้องๆผมเห็นเยอะครับเพราะผมทำหน้าที่เชื่อมโยงแต่ผมทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้นำเพราะผมไม่ทำแล้วผมพอแล้วเมื่อวานก็ยังคุยกับอาจารย์ว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราศึกษาว่าเราจะหาเงินหารายได้ยังไงตอนนี้แฟนผมบอกว่าให้ศึกษาว่าจะใช้จ่ายยังไง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ให้ข้อมูลน้องๆนะครับครับมีอะไรอีกไหม
ไม่ค่ะ
หลับแล้วอาจารย์เหมือนหลับ
น้องสีชมพูนี่คือนักกีฬาอะไรครับที่เพิ่งมาเมื่อสักครู่
อ๋อ เป็น
เสือ
ไม่ใช่นักกีฬาครับเป็น เรียนครูครับ
ตรงแทนค่ะ
อ๋อครูของพละใช่ไหมพละเหรออ๋อขอโทษครับครับครูโอ้ครูพละนี่
ครับ ใช่ครับ
happy นะผมว่าสุขภาพดี นะทุกวันนี้ยังเห็นอาจารย์ที่สอนพละผมปั่นจักรยานอยู่แถวมหาวิทยาลัยเนี่ยโอ้เยี่ยมมากครับ
มันก็ยิ่งดีๆครับ
เอาละผมขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกันมาชั่วโมงกว่าขอบคุณท่านอาจารย์ Homhuan ท่านอาจารย์คเนศเจ้าของบ้านนะครับขอบคุณคำถามแล้วขอบคุณที่ไม่ถามด้วยนะครับบางคนฮะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะได้นำชม แกลเลอรี่เนาะเมื่ออาจารย์สตูดิโอคือที่ผลิตแกลเลอรี่คือที่โชว์นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่พวกเราได้รับวันนี้นะครับขอบคุณครับและถ้ามีอะไร ผ่านไปทางท่าอากาศยานขอนแก่นหรือสนามบินเจอผมก็พูดคุยแวะถามกันได้นะครับปรึกษาได้ยินดีครับไม่คิดค่าปรึกษานะครับแต่จะยินดีมากกว่านั้นถ้าปรึกษาแล้วทำด้วยนะครับผมเป็นที่ปรึกษาให้กับศาลากลางเป็นที่ปรึกษาให้กับจังหวัด แต่ขอโทษไอ้ที่ปรึกษาไม่เห็นทำเลย <laughs> นักการเมืองเขาคิดอีกแบบหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็จะถือโอกาสให้นักศึกษาได้รีแลกซ์ดูงานข้างในนะครับ เดี๋ยวค่อยมานั่งรวมกันอีกทีเมื่อดูเสร็จแล้วก็ซักถามอยากรู้อะไรจากผม ก็ค่อย
ค่ะ
อ๋อนี่รูปในสงครามลาวเวียดนามใหญ่ๆอยู่ข้างในครับไป
ถาม ครับสงคราม
โอเค
ดูครับ
เราต้องไลฟ์ไหมอ่ะ
เมื่อเกือบ
โอ้ย
20 ปีที่แล้วราคานะ200,000 ชิ้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้
เราต้องคีปไลฟ์ไหมอ่ะ
ถ่ายบรรยากาศ
เอ้า ทำไม
เนี่ยที่ว่าสงครามเวียดกง เป็นทำสุกแก้วหนึ่ง งานศิลปะพม่าของผมทำหมด
อันนี้ทำไมต้องมีเงินหยอดไว้อะคะ
อะไรฮะ
อันพวกเนี้ยค่ะ
มันเหมือนเนี่ยศาลาบาทเวลาเข้าไปวัด มีที่ให้คนแลกตังค์แล้วก็
อ๋อ ไม่มีเงินสกุลต่างชาติด้วยเนี่ยค่ะ
อาจารย์ครับเหล้านี่ชิมได้ไหมครับ
กินได้ไม่ได้ก็หมดไปหลายขวดเลย แล้วข้าวเหนียวนี่แหละคือ ผลิตผลที่ผมเชื่อมมาจาก วัด ที่น้ำ
อุ้ย
แล้วก็ข้าว ก็ทำ
ไม่
บุญ
เราปิดไลฟ์ได้ยัง
นี่งานอาจารย์กมลทัศนาจรี อันนี้เป็น ถูกบันทึก
อืม
จากเหนือ
เฮ้ย
เมื่อกี้ใครถ่ายรูปให้ผมเมื่อกี้ ถ่ายบรรยากาศเราอยู่
เราต้องปิดไลฟ์ไหม
ใคร
ไม่ปิดเหรอ
อยากถามอะไร ถามได้เลยนะครับ
อืม
แต่นี่งานศิลปะ ของศิลปพม่า อันนี้ของเรา นี่คือสีน้ำเรา
อ๋อ
อันนี้ของผมที่ทำ ที่เป็นแห่งชาติอีกท่านหนึ่งอาจารย์อาลีสุทธิพันธ์อันนี้90 ปี
ฮะ
94
แต่ละรูปวาดยากไหมคะ
ก็ยากตาม
ปาด
subject ของแต่ละคน
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ ชิ้นนี้ก็เกี่ยวกับแม่น้ำ
เอ้าเหมือนอันที่อยู่ข้างนอกเลยอะค่ะ
เหมือนแต่ไม่เหมือน
อืม
อันนี้ก็ มีนางแบบ
อืม
ข้าว ตัวพอสตัวพอส เล็กขี้ ข้าวเหนียว นี่คู่ข้าวเจ้า นั้นตอนในหลวงรัชกาลที่9นะครับ สวรรคต แต่นั้น
อ๋อ
เขียน
อันด้านล่างเนี่ยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่วันที่13 ตุลาเขียนวันละชิ้นชิ้น
อืม
339นี่ศิลปินแห่งชาติประเทืองเจริญ ตอนนี้ก็เสียด้วยโรคโควิดอายุ80กว่า86 84
อืม
นี่ของญี่ปุ่นอันนี้ศิลปินแห่งชาติคน ไปสวรรค์เจริญ อันนี้ศิลปิน จีนที่ไปอยู่ญี่ปุ่น30-40 ปี เป็นค้าขาย เกี่ยวกับผู้การจีนอยู่ อันนี้เขาเชิญไปแสดงผมจะไปกับเข็มชาติเดือนมิถุนายน แสดงที่โตเกียว
อ๋อ
งาน อันนี้เป็น ในทางเป็นคนปักกิ่ง ศิลปินจีน
อุ้ยขอโทษค่ะ เอ้ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตั้งขึ้นใหม่
มันหนักด้วย
อันนี้ ศิลปินสิงคโปร์
ค่ะ
ศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็น senior artist ที่สิงคโปร์ อันนี้งานเมืองไทย นี่งานเป็นเดชาวราชุน งานอินเดียอันเนี้ย ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย คือคนอัสสัม ออสเตรเลียมาเลเซีย ลาว เมียนมาที่นั้นหมด
แล้วเราค่อยไลฟ์ใหม่ได้ไหม ปิด
ศึกษาก็ดูไปด้วยนี่งานของจีนนี่พม่า
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
อันนี้ประธานกลุ่มศิลปินอีสานคนแรก รองศาสตราจารย์